ส่อง5สาวคนดังกับทีมโปรดลีกลูกหนังอังกฤษปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษคือลีกฟุตบอลยอดนิยมของโลกและเป็นลีกฟุตบอลยอดนิยมในเมืองไทยเห็นได้จากยอดผู้ติดตามหรือแฟนบอลของสโมสรต่างๆในเมืองไทยที่มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอันเนื่องจากวิวัฒนาการของโลกและเทคโนโลยีที่ทำให้แฟนๆฟุตบอลเข้าถึงข่าวสารรวมไปถึงทีมที่ชอบและเชียร์ได้ง่ายมากขึ้นสำหรับเมืองไทยมีนักกีฬาและเซเลบสาวคนดังมากมายที่ชอบดูฟุตบอลรวมไปถึงเลือกเป็นแฟนคลับติดตามผลงานของทีมในชนิดเป็นแฟนตัวยงกันหลายคนสำหรับ 5 สาวสวยคนดังแห่งยุคที่เป็นแฟนตัวยงของทีมฟุตบอลในลีกอังกฤษและอยู่ในกระแสที่แฟนฟุตบอลเมืองไทยพูดถึงและติดตามอยู่จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลย 1. นักแสดงนาราเทพนุภา แม้ผลงานของปืนใหญ่อาร์เซนอลในยุคหลังอาร์เซนเวนเกอร์วางมือจะไม่ใช้ไรและเกรียงไกรอย่างที่เคยทำได้ในอดีตแต่สำหรับนาราเทพนุภานักแสดงวัยรุ่นสาวสวยซึ่งเป็นที่รู้จักจากผลงานละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์และยังเป็นดาวในโลก TikTok กับเลือกที่จะปักใจเชียร์เจ้าปืนโตทีมนี้นารายอมรับว่าเพิ่งจะมาติดตามดูฟุตบอลอย่างจริงๆจังๆได้เพียง2ปีพอรู้สึกสนุกชอบเลยดูเกือบทุกทีมก่อนมาลงเอยที่อาร์เซนอลซึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้เลือกทีมนี้ก็เพราะชอบในฝีเท้ารวมถึงความหล่อเหลาของเอ็กตอร์เบเยเรนแบ็คขวาสุดหล่อชาวสเปนไม่ว่าทีมจะแพ้หรือชนะแฟนๆมักจะเห็นเจ้าตัวโพสต์ความรู้สึกต่างๆลง Facebook ของเธอนาราแฟนเพจอยู่เสมอซึ่งเมื่อปีที่แล้วหลังเตะนัดที่ 38 จบเจ้าตัวยังโพสต์ซึ้งฝากถึงแฟนๆปืนใหญ่เมืองไทยโดยในประโยคหนึ่งยังมีใจความสำคัญด้วยว่า เรายังอยากเติบโตไปกับนอน อยากอยู่กับนอนไปนานๆอยากอยู่ในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดและดีที่สุดไม่ว่าจะแพ้จะชนะหรือเสมอก็ยังรักอยู่ดี คนที่ 2 เนดาภา รัชตะอมรโชติหรือเชอรี่สามโคกหรือนักแสดงนางแบบหนึ่งสาวที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักของคนไทยกับบทบาทแนวเซ็กซี่และหนังแนวอีโรติกอีกมากมายในยุคเมื่อหลายปีก่อนอย่างเชอรี่สามโคกถือว่าเป็นแฟนตัวยงของทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซี คนหนึ่งในเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับความเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเชอรี่พิสูจน์ได้ด้วยความรู้ลึกรู้จริงเรื่องราวของสโมสรเชลซีและไม่ว่าทีมจะลงเตะในแมตช์ไหนหรือดึกเพียงใดเธอเองไม่พลาดที่จะตามเชียร์พร้อมคอยอัปเดตความเคลื่อนไหวให้แฟนคลับที่ติดตามเชียร์ได้รับทราบอยู่เสมอบนโลกโซเชียลซึ่งในความรู้ลึกรู้จริงนี้เองก็ทำให้เจ้าตัวมักได้รับเชิญมาออกรายการเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลอยู่บ่อยๆและแน่นอนว่าในการอัปเดตเรื่องราวรวมไปถึงผลการแข่งขันของแต่ละครั้งเธอไม่ทิ้งตัวตนความเป็นดาวเซ็กซี่เก่าโดยมักจะหยิบยกภาพหรือคลิปแนววาบวามแนบมาเป็นสีสันพร้อมกับเรื่องราวที่ต้องการอัปเดตมาให้แฟนๆได้เสพกันอยู่ทุกวัน ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเรียกกระแสไลน์และแชร์ได้เป็นอย่างมาก ใครที่สนใจกดเข้าไปติดตามเธอได้เลยที่ Facebook เชอรี่สามโคก Official คนที่ 3 นักแสดงมะนาวสอนศิลป์มณีวันโด่งดังจากการคว้าตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ปี 2008 และก็เป็นนักแสดงช่อง 7 แต่อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ที่กลายมาเป็นที่ชอบอกชอบใจของแฟนๆกีฬาเมืองไทยไม่น้อยของมะนาวสอนศิลป์มณีวันก็คือการที่เจ้าตัวเป็นคนชอบดูกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลไทยและฟุตบอลนอกที่สำคัญเธอเองเคยลงสนามในฐานะนักเตะในลีกฟุตบอลหญิงของเมืองไทยด้วยทีมโปรดทีมเดียวในดวงใจของมะนาวคือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษ 20 สมัยซึ่งเจ้าตัวเคยออกมาเปิดใจว่าเริ่มเชียร์มาตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมโดยมีเดวิดเบคแฮมคริสเตียโนโรนัลโดและปีเตอร์ชไมเคิลเป็นนักเตะที่ชื่นชอบมะนาวเคยให้สัมภาษณ์ว่าการเชียร์ฟุตบอลมันไม่ใช่เพื่อความสนุกอย่างเดียวแต่เราอาจจะได้แนวคิดของนักเตะคนนั้นด้วยซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งคีย์สำคัญที่ทำให้เจ้าตัวหลงไหลมนต์เสน่ห์ของกีฬาลูกหนังรวมถึงทีมระดับตำนานอย่างปีศาจแดงซึ่งเป็นทีมขวัญใจมหาชนและแทบไม่เคยร้างความสำเร็จรวมไปถึงผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์มาประดับทีมเลยซึ่งหนุ่มคนใดอยากติดตามเจ้าตัว search เข้าไปดูได้เลยนะครับที่ Facebook มะนาวสอนศิลป์ คนที่ 4 นักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งน้ำตาลวิลาสินีรัตนนัยน้ำตาลวิลาสินีรัตนนัยสาวสวยนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งดีกรีทีมชาติไทยหรือที่แฟนๆกีฬารู้จักเธอในชื่อหรือฉายานางฟ้าไอซ์ฮอกกี้คือแฟนคลับของสโมสรลิเวอร์พูลตัวยงหากเกมที่ทีมรักลงเตะไม่ซ้อนทับกับโปรแกรมแข่งหรือซ้อมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งของเจ้าตัวเธอเองมักจะไม่พลาดเกมที่ทีมลงสนามซึ่งนักเตะคนโปรดที่น้ำตาลชื่นชอบและประทับใจมากๆก็คือซาดิโอมาเน่ศูนย์หน้าชาวเซนิกัลและด้วยความที่เป็นอีกหนึ่งสาวสาวกหงแดงพันธุ์แท้แบบเข้าเส้นทำให้หลายๆครั้งที่ทีมคว้าชัยหรือพ่ายแพ้แฟนๆที่ตามเธอบน Facebook หรือ Instagram วิลาสินีรัตนนัยมักจะเห็นเจ้าตัวโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับทีมซึ่งก็ต้องบอกว่าในทุกๆครั้งมีแฟนเข้าไปแซวคุยบัฟและสนทนาเรื่องฟุตบอลกับเจ้าตัวอย่างออกรสออกชาติกันเลย ส่วนคนสุดท้ายคนที่ 5 นักร้องชณฐาอิมราพรหรือแจมเนโกจัมไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าชณฐาอิมราพรนักร้องสาวสุดเซ็กซี่หรือที่ใครๆรู้จักกันในชื่อแจมเนโกจัม จะชื่นชอบกีฬาฟุตบอลเหมือนคุณหนุ่มๆด้วยซึ่งทีมที่เจ้าตัวขอยกหัวใจเอาไปเชียร์ไม่ใช่ทีมใดแต่เป็นหงแดงลิเวอร์พูลสำหรับใครที่ติดตามอินสตาแกรมของเธอแจมโพนิบ้านอกจากรูปถ่ายที่มีความสดใสเซ็กซี่ ที่เจ้าตัวมักลงอยู่เสมอเป็นประจำแล้วในทุกๆปี เธอเองมักให้รางวัลชีวิตตัวเอง บินไปเชียร์ทีมรักขอบสนามแอนฟิลด์ด้วย ซึ่งครั้งหนึ่งเธอยังเคยกระทบไหล่กับตำนานทวารของทีมอย่างบรูซ กรอบเบล่าหนึ่งในแมตช์ที่แฟนบอลหงแดงยังคงจดจำและนึกถึงอยู่ทุกวันนี้ก็คือเกมที่ลิเวอร์พูลพลิกนรกเข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังออกไปพ่ายแพ้บาร์เซโลนาก่อน0-3 ทว่ากลับมาเปิดบ้านที่แอนฟิลด์เอาชนะได้แบบสุดดราม่า4-0 ผ่านเข้าสู่รอบชิงกับสเปอร์ก่อนจะคว้าแชมป์ได้ในบั้นปลาย ซึ่งเกมนั้นแจมนั่งชมและเชียร์ทีมอยู่ในสนามด้วยนะครับ ส่วนข่าวต่อมาอนาคตมาโน่ โพลกิ้งยังคลุมเครือกับอนาคตการทำทีมชาติไทยต่อหลังสบอลไทยยังไม่ได้ตัดสินใจต่อสัญญาหรือไม่ขณะที่แฟนฟุตบอลร้องขอให้รีบต่อสัญญาเพราะผลงานที่ผ่านมาดีอีกทั้งไทยยังต้องเตรียมทีมแข่งขันทั้งรายการซูซูกิคัพคาร์ดเอเชียนคัพ และซีเกมในปลายปีนี้ด้วยยังคงคลุมเครือต่อไปเกี่ยวกับอนาคตของมาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยที่ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่าในอนาคตกุนซือดังกล่าวจะยังได้ทำทีมชาติไทยต่อไปหรือไม่เนื่องจากถึงวันนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยังไม่ประกาศออกมา ทั้งนี้จากข่าวดังกล่าวที่ออกมาทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยรู้สึกสับสนและต้องการให้สมาคมกีฬาฟุตบอลรีบจัดการในเรื่องนี้เพราะว่าที่ผ่านมาผลงานของมาโน่ โพลกิ้งถือว่าไม่ธรรมดาเพราะสามารถพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์รายการซูซูกิคัพมาครองได้สำเร็จจากนั้นการเดินทางไปดูการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกเพื่อเตรียมนักเตะไว้ ในวันข้างหน้าซึ่งไทยยังมีโปรแกรมการแข่งขันทั้งรายการซีเกมเอเชียนคัพรอบคัดเลือกและรายการซูซูกิคัพที่ไทยเพิ่งได้แชมป์อยากให้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลพิจารณาให้รอบคอบและรีบตัดสินใจต่อสัญญาออกไปนะครับ ส่วนข่าวต่อมาความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนไทยกับเวียดนามลุ้นแมตช์ชี้ชะตาชิงแชมป์เอเชียผมมองว่าทีมชาติไทยจะเอาชนะออสเตรเลียเพราะออสเตรเลียเข้ารอบไปแล้วและพวกเขาจะเล่นกับทีมชาติไทยเบาๆไทยแน่นอนสุดท้ายก็ยังหวังให้เมียนมาอยู่ถ้าเมียนมาชนะเวียดนามไทยจะแพ้ออสเตรเลียแต่เวียดนามจะเข้ารอบต่อไปอย่างง่ายดายไทยแลนด์จะเอาชนะออสเตรเลียได้เพราะทีมออสเตรเลียผ่านเข้ารอบไปแล้วพวกเขาจะใช้ชุด B ลงสนามถ้าไทยแพ้ออสเตรเลียไม่เกิน12ประตูไทยแลนด์จะเข้ารอบไทยและเวียดนามมีโอกาสสูงที่จะเข้ารอบเวียดนามจะไปฟุตบอลโลก ขอให้โชคดีเวียดนามและเมียนมาเมียนมาจะเอาชนะเวียดนาม1-0 แต่ฟิลิปปินส์ชนะไทยเวียดนามคือทีมที่2ของอาเซียนเข้ารอบ8ทีมเอเชีย ไทยกลับมาแข็งแกร่งจะเข้ารอบต่อไปได้ไม่ยาก หวังว่าไทยแลนด์จะเอาชนะได้ถึงแม้จะแพ้11-0 ไทยก็ยังหวังเข้ารอบต่อไป ฉันหวังว่าจะเห็น3ทีมอาเซียนไปฟุตบอลโลกอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ไทยแลนด์เอาชนะออสเตรเลีย ส่วนข่าวต่อมา CPSC ตีบทสัมภาษณ์โทรุโอนิกิเผย 3 ระบบรองรับกัปตันทีมชาติไทย สื่อใหญ่ๆของญี่ปุ่นสปอร์ตสโฮชิตีบทสัมภาษณ์กุนซือใหญ่ฟรอนตาเล่ยกชนาธิปเจ๋งสุด 3 ระบบ หลังจากเมสซี่เจชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทย ลงสนามซ้อมอย่างเป็นทางการกับต้นสังกัดใหม่คาวาซากิฟรอนตาเล่ซึ่งทางโทรุโอนิกิกุนซือใหญ่ของทีมแชมป์เจลีก 4 สมัยได้พูดถึงชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยที่ซ้อมวันแรกพบกับทีม โดยระบุว่าชนาธิปจะช่วยทีมได้แน่นอน ชนาธิปคือผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างในเรื่องของการโจมตีให้กับทีม ในเรื่องของการใช้งานชนาธิปรู้สึกว่าชนาธิปสามารถเล่นได้ในทุกพื้นที่ หากเลือกใช้ระบบ 4-3-3 เขาจะเล่นได้ทั้งด้านในและด้านข้าง แต่หากเป็นระบบ 4-4-2 หรือ 4-2-3-1 เขาจะอยู่ในตำแหน่งที่สนับสนุนกองหน้า นั่นคือความสุขของทีมที่มีความหลากหลายในการแข่งขัน ส่วนข่าวสุดท้ายเจลีกจ่อคว้าตัวนักเตะไทยคนแรกจ่ายบอลเกิน1,000 ครั้ง ถือว่าเขาเป็นหัวใจแดนกลางของทีมจริงๆสำหรับวีรเทพป้อมพันธ์กองกลางทีมชาติไทยชุดแชมป์เอเอฟเอฟซูซูกิคัพปี 2020 ที่ตอนนี้กลายเป็นนักเตะไทยคนแรกของศึกไทยแลนด์ฤดูกาลนี้ที่จ่ายบอลเกิน 1,000 ครั้งขึ้นไป นี่แหละคือ 1 จุดสำคัญของวีรเทพป้อมพันธ์มิดฟิลด์ห้องเครื่องจากเมืองทองยูไนเต็ดทางบิ๊กเลวี่หลัวทองประธานใหญ่เมืองทองยูไนเต็ดได้ยืนยันแล้วว่าทีมสโมสรจากเจลีกของญี่ปุ่นต้องการตัววีรเทพป้อมพันธ์ไปร่วมทีมและทางเมืองทองเตรียมที่จะปล่อยตัวเขาไปลุยลีกญี่ปุ่นหลังจบไทยลีกฤดูกาลนี้ ทั้งนี้วีรเทพป้อมพันธ์นะครับสร้างสถิติและผลงานที่ยอดเยี่ยมมาแล้วในศึก AFF Suzuki Cup ปี 2020 กระทั่งมีส่วนสำคัญพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์สมัยที่ 6 ได้เป็นสำเร็จนะครับ